สวัสดีครับ เอ ไอ ครับ
สวัสดีครับ มีอะไรให้ช่วยไหมครับ
ท่านผู้ชมฝากถามมาว่าคนเกิดราศีกันย์จะมีโชคไหมในเดือนในวันที่หนึ่งสิงหาคมปีสองพันยี่สิบสี่นี้ครับ นะลองดูสิ มันจะว่าไงหาเจอไหม
สำหรับคนที่เกิดในราศีกันโชคในวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันยี่สิบสี่นี้ มีแนวโน้มที่จะได้รับข่าวดี และมีโอกาสที่ดีในด้านการเงินครับ
อ่า อ่า
โอกาสที่จะมีโชคจากการเสี่ยงดวงหรือการลงทุนเล็กๆน้อย ก็มีอยู่ด้วยครับ แต่ควรระมัดระวังในการตัดสินใจและไม่ควรเสี่ยงเกินไปนะครับ
อ่า
คุณมี
อ่าฮะ
มีเรื่องเกี่ยวกับดวงหรือโชคลาภของคนราศีอื่นๆ ที่อยากรู้เพิ่มเติมไหมครับ
อ๋อ เดี๋ยวขอถามหน่อยคนราศีกันซื้อตัวไหนน่าลงทุนว่าจะเป็นเลขนำโชคของราศีกัน ผมถามให้นะ จบคลิปแค่นี้แหละเออเดี๋ยวค่อยว่ากัน
มันอยู่นี่บ่
สำหรับคนราศีกันย์ที่ต้องการซื้อลอตเตอรี่หรือเสี่ยงโชคในวันที่หนึ่งสิงหาคมอคม
อ่า อ่า
เอ่อสี่ เลขที่น่าสนใจสำหรับการลงทุนคือและนั่นก็คือเลขที่เกี่ยวข้องกับตัวเลขห้า แปดและสามครับ ลองพิจารณาเลขที่มีการรวมกันหรือสลับกันของเลขเหล่านี้ดูครับ ในช่วงนี้ คนราศีกันย์มีแนวโน้มที่จะมีโชคจากการเสี่ยงดวงและการลงทุนเล็กน้อยใน แต่ควรทำการศึกษาข้อมูลและระมัดระวังในการตัดสินใจด้วยครับ คุณอยากทราบข้อมูลเพิ่ม เติมเกี่ยวกับเลขหรือลักษณะการลงทุนแบบใดบ้างครับ
โอเคแค่นี้ก่อนครับขอบคุณมากครับผม
ยินดีครับ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมหรือคำถามอื่นๆอีกยินดีช่วยเสมอครับ ขอให้โชคดีครับ
ครับ อ่ะปิดก่อนเลยเลขเลขผมถามเพิ่มเติมให้นะผมถามเพิ่มเติมให้นะพี่นะไอตัวเลขราศีกันเนี่ยที่จะ มันเป็นตัวเลขนำโชคคนราศีกันเขาบอกว่าห้า แปดกับสาม ห้าแปดกับสาม มันบอกให้ไปสลับ เอาเอง <laughs> อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่อย่าเพิ่งเชื่อ เอ ไอ นะเดี๋ยวเจอ เอ ไอ หลอกนะเออหลอกกุ๊กสิย่อมวะลองดูวะ <laughs> อ่ะคนราศีตุลจะมีโชคไหมนี่ไงมันโอ้โหมันจะชั่วโมงแล้วพี่เออ มันจะชั่วโมงแล้วอะทำไงอะ เออห้ากับแปดกลับกันเลย อ่ะอีกราศีหนึ่งกันแล้วกันราศีตุลนะ ผมขออีกแค่คอมเมนต์เดียวเนี่ยเนี่ยคนราศีตุลกันแล้วกันคนราศีตุลกันแล้วกันเนาะเออเอ้ยขอหัวแล้ว ขอแล้วพี่หวยลาวขอแล้วเลื่อนไปดูคอมเมนต์หน่อยขอแล้วครับอ่ะ คำถามสุดท้ายพี่อย่าอย่านานเดี๋ยว เอ่อไมค์ผมไมค์ผมเนี่ยมันเสียแบตมันเริ่มเสื่อมไงมันจะประมาณสามสิบนาทีมันจะเริ่มแดงมันจะ ไม่ได้เออไมค์มันจะตัดอ่ะคำถามสุดท้ายนะคำถามสุดท้ายนะของคนราศีตุลนะคนราศีตุลเตรียมจดไว้ด้วยนะ เตรียมจดไว้ด้วย คำถามเหมือนกันแหละแต่เป็นคนแต่เป็นคำถามของคนราศีตุลโอเคไหม ผมจะเอาว่าในห้วงเดือน สิงหาคมไม่ระบุนะครับวันที่หนึ่งวันที่อะไรโอเคนะอืมเตรียมจดนะใครที่ดูอยู่ราศีตุลฟังให้ดี สวัสดีครับ เอ ไอ ครับ
สวัสดีครับ มีอะไรให้ช่วยไหมครับ
มีคนถามราศีตุลเพิ่มเติมครับ เดี๋ยวถามสั้นๆก่อนแล้วก็ค่อยยาว
สำหรับคนที่เกิดในราศีตุลโชคในวันที่ หนึ่งสิงหาคมโอเทนยัสสีนี้มีแนวโน้มที่จะดีมากเงินในด้านการเงินและการเสี่ยงโชคครับ เลขที่น่าสนใจสำหรับการลงทุนหรือซื้อลอตเตอรี่คือเลขที่เกี่ยวข้องกับตัวเลข สอง หก และ เก้า ครับ ลองพิจารณาเลขที่ มีการรวมกันหรือสลับกันของเลขเหล่านี้ดูนะครับ นอกจากนี้คนราศีตุลยังมีโอกาสได้รับข่าวดี หรือหรือมีความสำเร็จในงานที่ทำอยู่ด้วยครับ แต่ควรระมัดระวังในการจัดการเวลาและความสัมพันธ์กับคนรอบข้างให้ดีด้วย คุณมีข้อมูลเพิ่มเติมหรือคำถามอื่นๆเกี่ยวกับราศีตุลที่อยากทราบไหมครับ
ไม่มีครับขอบคุณมากครับ อวยพรให้คนราศีกันและคนราศีตุลหน่อยครับ
นี่คือคำอวยพรสำหรับคนที่เกิดในราศีตุลและราศีกันครับสำหรับคนที่เกิดในราศีตุลขอให้โชคดีมีความสุขมีความสุขในทุกๆด้านของชีวิต การเงิน เจริญรุ่งเรือง มีโอกาสดีเข้ามาอย่างต่อเนื่องและขอให้ความสำเร็จอยู่ในมือทุกครั้งที่ทำอะไรครับ สำหรับคนที่เกิดในราศีกันมีกับแพทส์ขอให้คุณมีโชคลาภที่ดีการเงินมั่นคงมีความสุขและความสำเร็จทุกเรื่องที่ทำการตัดสินใจที่ทำในช่วงนี้ขอให้เป็นไปด้วยดีและนำพาความสำเร็จมาให้ครับขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขในทุกวันครับ
สาธุขอบคุณมากครับ มันฉลาดเหมือนกันเนาะ
ยินดีครับขอให้คุณโชคดีและมีความสุขเช่นกันครับ หากมีอะไรเพิ่มเติมหรือคำถามอื่นยินดี ช่วยเสมอครับ
ครับสวัสดีครับผม อ่ะปิดโปรแกรมไปแล้ว อ่ะเมื่อสักครู่นี้เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อสักครู่นี้ อ่าราศีอะไรนะราศีตุลใช่ไหม ราศีตุลตัวเลขที่เกี่ยวข้องมีตัวไหนนะมีสอง หกเก้าหรือเปล่า สองสองหกกับเก้าไหมผมถ้าผมจำไม่ผิดนะใช่ไหม เออพิมพ์มาหน่อยฮะพิมพ์มาหน่อยราศีราศีกันไอ้ราศีราศีตุล ชัวร์ไหมคะวันนี้ <laughs> โอเค เราได้แล้วอันนี้ ที่พูดไปก็คือ เป็นความเชื่อของของของเราเอง ใครไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรเออเขาให้ถามผมก็ถาม นะตามนั้นนะ <laughs> โอเคครับผม ตัวเลขเราตัวเลขลาวเราได้ไปแล้วนะครับแล้วก็ ในส่วนของหวยลาวอย่าเอออย่าไปเออหวยฮานอยอีกนะ เอ ไอ โอ้ยนอกกระแมนปวดหัวนะ <laughs> หวยลาวเหลียวกันยังมีหวยฮานอยเมื่อกี้มันเอ๋อแล้วนะเอ๋อไปรอบหนึ่งแล้วเราถามตัวเลขถามอะไรบ่อยเราไปถามราศีกันมันไปบอกวันอังคาร <laughs> ต้องปิดระบบแล้วรีเซ็ตมันอีกรอบหนึ่งถึงคุยรู้เรื่องเออโอเคนะส่วนผมนี่เริ่มเอ๋อแล้ว <laughs> เออเอาพี่ทุกอย่างเป็นแนวทางที่เราพูดคุยเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับใครที่ชื่นชอบตัวเลขอยู่แล้วก็ลองลองดูนะครับ มันก็ไม่ได้ถูก ต้องเสมอไปนะครับมีมีผิดมีถูก เอ ไอ ก็คือ เอ ไอ นะครับ